มีหลักธรรมะสั้นๆนะที่จะนำมาฝาก เพื่อความเข้าใจในธรรม ในช่วงนี้นะ คือการที่จะเจริญปัญญาในตัวปัญญาจะเกิดขึ้นเนี่ยจะมีหลักอยู่สี่ประการ นะ ประการที่หนึ่งก็คือ ให้เราคบกับ สัตตบุรุษ นะ สัตตบุรุษก็คือ ผู้ที่มีศีลมีธรรม นะ ประพฤติอยู่ในศีลในธรรมนะ ผู้ที่คิดดีพูดดีทำดีนะผู้ที่เจริญ อริยมรรค นะนี่คือ สัตตบุรุษ นะ เมื่อเราได้คบสัตตบุรุษแล้วเนี่ย เราจะได้ฟังพระสัทธรรมจากสัตตบุรุษ เพราะการคบสัตตบุรุษเนี่ยเราจะได้ฟังสิ่งที่เรียกว่าเป็นพระสัทธรรม เป็นธรรมอันถูกต้องนะแต่ถ้าเราไปคบอสัตตบุรุษเนี่ย เราจะได้ฟังในสิ่งที่เรียกว่าอธรรม คือสิ่งที่ไม่ถูกต้อง นะดังนั้น ประการที่หนึ่งจึงเป็นประการที่สำคัญนะก็คือการคบสัตตบุรุษ นะ และประการที่สองเราก็จะได้ฟังพระสัทธรรมนะ ที่สัตตบุรุษนะได้แสดง นะ ให้เราได้ฟัง นะ เมื่อเรารับ ธรรมมาจากสัตตบุรุษแล้วเนี่ย จึงมาสู่ประการที่สาม ที่เรียกว่าโยนิโสมนสิการ นั่นคือการกระทำไว้ในใจเป็นอย่างดี ตอน รับหลักธรรมอะไรมาแล้วเนี่ย นะ ให้พิจารณากระทำไว้ในใจ ว่าสิ่งที่รับมานั้นถูกต้อง หรือไม่นะ เมื่อกระทำไว้ในใจเป็นอย่างดีนะ ก็มาถึงประการ ที่สี่ ก็คือเอาสิ่งที่เราโยนิโสมนสิการ เป็นอย่างดีนั้น ไปปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม นะ เราคบสัตตบุรุษแล้ว ได้ฟังพระสัทธรรมแล้วเนี่ยโยนิโสแล้วเนี่ย แต่ถ้าไม่ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมเนี่ยธรรมนั้นก็จะไม่เกิดประโยชน์ นะเพราะประโยชน์สูงสุดก็คือผลจากการปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม นะเพราะฉะนั้น ให้จำไว้ว่าสี่ประการนี้ นะ เป็นสิ่งที่สำคัญต่อทำให้เกิด ปัญญาอันยิ่งนะก็คือหนึ่ง คบสัตตบุรุษนะสองได้ฟังพระสัทธรรม สามโยนิโสมนสิการ และก็สี่ปฏิบัติธรรม สมควรแก่ธรรม นะนี่คือธรรมะสั้นๆที่นำมาฝากกันในช่วงนี้นะ ขอให้ติดตามธรรมะสั้นๆและมีประโยชน์ในโอกาสต่อไป และที่สำคัญเมื่อฟัง แล้วเนี่ย ให้กดติดตามด้วยครับ